สวัสดีค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศวันนี้ก็จะดูแปลกๆไปหน่อยนะ อยู่ดีหิมะก็ตก ตกในช่วงเดือนเมษา งงเลยค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันนี้วันที่ 21 ก็ใกล้จะหมดเดือนเมษาแล้วนะ อยู่ german มา 5-6 ปีก็เพิ่งเห็นหิมะตกในช่วงเมษาเนี่ยแหละ ปีนี้อากาศแปรปรวนมากๆเลย ที่เดินมาตรงนี้ไม่ใช่เลยนะ เมื่อกี้เห็นกระต่ายป่าอยู่ตัวหนึ่ง มันวิ่งมาแถวนี้แหละ ตัวใหญ่ด้วย ไปไหนแล้วไม่รู้ เห็นคนมันก็วิ่งหนีแล้วเนาะ วันนี้ที่มาถ่ายทำคลิปก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศนะ ในวันที่หิมะตกในช่วงเดือนเมษา อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะ หิมะตกปรอยๆ ดูพยากรณ์อากาศแล้ว วันนี้น่าจะตกทั้งวันอยู่ แต่ว่าไม่น่าจะตกเยอะมากหรอก ตกปรอยๆเนาะ อันนี้จริงตกมา 2-3 วันแล้วนะ แต่ว่ามันเป็นหิมะฝนไง ตกมาก็ละลายหมด ตรงนู้นก็จะเป็นฟาร์มเลี้ยงกวาง ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นริมธารเล็กๆ ที่ชอบไปเก็บผักเสี้ยน เดี๋ยวเราจะเดินลงไปแล้วก็ไปดูผักเสี้ยนกัน ก็ทิ้งระยะไว้ประมาณ 2 อาทิตย์ละไม่ได้ไปดูเลย อันนี้เป็นต้นแอปเปิล โอ้ย นานๆจะได้เห็นต้นแอปเปิลออกดอกในช่วงหิมะตก นี่ครั้งแรกเลย มันเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วเนี่ย ดิ น้องกระต่ายไปไหนแล้วไม่รู้ ก็เช็คอากาศมาแล้วนะ คิดว่าหิมะจะตกไม่เยอะ แต่มันก็ตกเยอะเหมือนกันนะ ก็เลยไม่ได้พกร่มมาด้วย มาเรามาเดินลัดเลาะหาผักเสี้ยนกันจ้ะ น้ำไหลแรงเหมือนกันนะ เหมือนรู้สึกเข้าสู่ฤดูหนาวอีกรอบยังไงไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะว่าภาวะโลกร้อนด้วย มันก็จะมีอีกที่หนึ่งนะที่มีผักเสี้ยนเยอะเลยอะแต่ว่าไม่ได้เดินไป อันนี้มันใกล้บ้านหน่อยก็เลยเดินมาตรงนี้ อย่างหนึ่งแบตมีไม่เยอะด้วยก็กะว่าจะมาถ่ายทำคลิปสักนิดนึง เอาบรรยากาศค่ะ นานจะเจอ หิมะตกในช่วงเดือนเมษาเนาะ ก็เลยอยากจะเก็บภาพบรรยากาศ เอาไว้ดูย้อนหลังสักนิดนึง อันนี้จริงเมื่อประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วที่เราหว่านข้าวเสร็จแล้วอะหลังจากนั้นอากาศมันก็กลับมาหนาวเลยนะ หนาวติดลบเลยแหละ ช่วงกลางคืนก็ติด-1 -2เลยแหละ โอ้ยขอถอดตรงมือก่อน วันนี้อาจจะอยู่ข้างนอกนานไม่ได้นะเพราะว่ามันหนาวอยู่ ปกติถ้าหิมะตกมันจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เนาะ แต่นี้ก็ยังหนาวอยู่เนาะ2 องศา นี่คือต้นผักเสี้ยน นานๆจะเจอบรรยากาศแบบนี้สักทีเก็บผักเสี้ยนในช่วง หิมะตก ครั้งแรกเลยนะ แต่ว่าผักเสี้ยนไม่ค่อยมีให้เก็บเลยอะ อุ้ยโดนตำแย เจ็บเจ็บเจ็บ มีอีกไหม เห็นไหมผักเสี้ยนเรา ยังอ่อนๆอยู่ ได้ฟีลอีกแบบนะ เก็บผักเสี้ยนท่ามกลางหิมะตก เดี๋ยวเก็บผักชีล้อมไปด้วยดีกว่า ต้นสนก็เริ่มจะขาวโพลนละ อ่ะข้างหน้าเรามีฝูงกวาง ยืนจ้องหน้าเราอีกแล้ว อ่ะไหนๆก็มาละ ซูมให้ดูหน่อยดีกว่า เต็มเลยอ่ะ ตรงนี้เป็นกวางเลี้ยงอ่ะ เขาเลี้ยงไว้ขายกินเนื้อ น่าจะไปผัดพริกไทยดำเนาะ พวก german ก็ชอบเอามาทำตุ๋นกันเนาะตุ๋นกวาง ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผัดพริกไทยดำน่าจะอร่อยกว่าเนาะหรือไม่ก็สเต็ก <laughs> โอ้หลายตัวงั้นน่ะ20 กว่าตัวน่ะ โดนวิ่งหนีใหญ่เลย โอ้นานๆจะได้เห็น ดอกหญ้าดอกฟันสิงโตเนาะ อยู่ท่ามกลางหิมะ ดูดิ โอ้ยรองเท้าเริ่มจะเปียกแล้วอะ เดี๋ยวขออีก5 นาทีก็จะกลับละ เก็บผักชีล้อมดีกว่าตรงนี้ผักชีล้อมเต็มเลย ผักชีล้อมนี่เอาไปทอดไข่หอมดีนะ อารมณ์เหมือนแบบทอดไข่เจียวใส่ ใบตองโออ่ะ ก็หอมดีนะ เขาจะเน้นยอดอ่อนๆหน่อย คงไม่มีงูหรอกเนาะ อากาศหนาวๆแบบนี้ พอได้อยู่ผักเสี้ยน ตรงนี้ผักเสี้ยนเต็มเลยอ่ะ ยอดอ่อนๆเนาะ บ้านอยู่ติดโบสถ์ก็ได้ยินเสียงระฆัง ยิ่งวันอาทิตย์ด้วยนะโอ้โห ดังนานด้วย ช่องอื่นเขาเก็บกันจนออกดอกไปหมดแล้วนะ ของเราดูดิ เพิ่งจะขึ้น จะหมดเดือนเมษายนแล้วนะ เด็ดง่ายมากเลยเพราะว่ายอดมันกำลังอ่อนเนาะ นี่แหละกำลังกินแหละ จะเก็บไปดองสักโหลหนึ่ง หมดแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ ผักเสี้ยนนี่ต้องคั้นประมาณ 4-5 น้ำเลยนะ คั้นจนกว่าน้ำเขียวๆจะออกอ่ะ มันมีความกลิ่นของมันค่อนข้างจะแรง แต่ว่าดองแล้วมันก็อร่อยดีนะ อร่อยกว่ากระเทียมป่าดองอีก พอละ อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าตอนนี้แบตมือถือเหลือ 15% สงสัยต้องขออนุญาตเดินกลับบ้านแล้วละ ก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม